ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะดีๆของหลวงปู่คง จุดธูป9ดอกบอกกล่าว ขอพรบารมีหลวงปู่คง ให้ท่านช่วยเหลือ หลวงปู่คงชี้แนะ ต่อไปคนเราจะอยู่กันลำบากยากแค้น จงเร่งภาวนาพระคาถาบทนี้ บารมีของท่าน จะช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้ ซึ่งพระคาถานี้ เป็นพระคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวงของหลวงปู่คง ปรมาจารย์ขุนแผน ซึ่งท่านได้สั่งให้อาจารย์ชุ่มชัยคีรี นำพระคาถาบทนี้ ไปเผยแผ่ผู้คนให้ได้มากที่สุด ลองมารับฟังกันดูนะครับ อาจารย์ชุ่มท่านได้เล่าว่า พระคาถาที่ว่านั้นก็คือ พระคาถาพระธรรมราช ถือว่าเป็นคาถาที่ใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระคาถาธรรมราชา เป็นพระคาถาที่โบราณอาจารย์ ได้เรียนสืบทอดต่อๆกันมา ตำราพุทธคมของหลวงปู่เอี่ยม ก็มีบันทึกคาถานี้ไว้ แต่พระคาถานี้ของโบราณอาจารย์ จึงไม่เป็นที่แพร่หลาย จนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คง มาสื่อกับอาจารย์ชุ่มชัยคีรี ในปีพ.ศ. 2496 ท่านก็ได้ถ่ายทอดพระคาถาพระธรรมราชให้ และด้วยความเมตตาของหลวงปู่คง ท่านเล็งเห็นแล้วว่า ต่อไปคนเราจะอยู่กันลำบากยากเข็ญ ภัยอันตรายจะมีมากขึ้น มนุษย์จะใจดำขึ้น ผู้คนจะฆ่ากันเหมือนผักเหมือนปลา หลวงปู่คงจึงสั่งให้อาจารย์ชุ่ม เผยแผ่พระคาถาธรรมราช ให้กว้างขวางที่สุด พระคาถาธรรมราชของหลวงปู่คง ปรมาจารย์ขุนแผนนั้น กล่าวว่าตามดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โรโรโร อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ นับว่าเป็นพระคาถาที่อ่านท่องไม่ยาก จำได้ง่าย เนื่องจากมีพยางค์ซ้ำกัน3พยางค์ โดยหลวงปู่คงท่านว่าให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ภาวนาชักลูกประคำด้วยพระคาถาธรรมราช108จบ แล้วตั้งไว้หัวนอน จะเกิดนิมิตดี กันผีกันโจร กันไฟ รู้เหตุการณ์ร้ายล่วงหน้า โจรผู้ร้ายเข้ามา จะเห็นคนเดินรอบบ้าน 2. ภาวนาชักลูกประคำ108จบ เวลาตื่นนอน จะเป็นผู้เจริญด้วยลาภ เจริญด้วยยศ ทำมาค้าขึ้น ทำให้กิจการที่กำลังคิดอยู่สำเร็จได้ ทำให้อายุยืน 3. ภาวนาชักลูกประคำ108จบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงในน้ำ เอาน้ำมาล้างหน้า เป็นเมตตามหานิยม ถ้าเอาน้ำนั้นกินทุกวัน เป็นคงกระพัน ถ้าเอาน้ำนั้นไปอาบ ก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี มีสติปัญญา มีวาสนาเจริญก้าวหน้า 4. ถ้าหากไปนอนในป่าในถ้ำ ก่อนจะนอนชักลูกประคำ108จบ ด้วยพระคาถาพระธรรมราชแล้วนอน เทวดาจะมาคุ้มครองรักษา หรือมาบอกลาภให้ ถ้าหลงทางก็จะพบทางออก ถ้าอดข้าวก็จะพบบ้านเรือน ชักชวนให้กินข้าวกินน้ำ 5. ชักลูกประคำ108จบ แล้วนำลูกประคำติดตัวไป กันเครื่องสัตราวุธ กันอุบัติเหตุ กันสัตว์ร้าย คนร้าย กำบังตาผู้คิดร้าย หรือศัตรู เห็นเราคนเดียวเป็นหลายคน 6. ก่อนออกปราบโจรผู้ร้าย หรือไปรบกับข้าศึก หรือไปในสถานที่ใดๆ ที่ไม่ปลอดภัย ให้ตั้งใจภาวนาชักลูกประคำ108จบ และเอาลูกประคำสวมคอไป กระสุนและวัตถุระเบิดใดๆ ไม่ถูกกายเราแน่ หรือถ้าหากศัตรูล้อมเราไว้ ภาวนาคาถาพระธรรมราช เดินแหวกวงล้อมไปได้ ศัตรูทำร้ายไม่ได้เลย ถ้าถูกจับก็ให้ภาวนาสะเดาะกุญแจออก ปลดเครื่องพันธนาการได้ทุกชนิด และ 7 ถ้าจะให้ลูกหลาน หรือบุคคลอื่นเป็นคงกระพัน ก็ให้ภาวนาชักลูกประคำ108จบ แล้วเอาลูกประคำใส่ลงไปในน้ำเสกไปอีกประมาณ108จบ เอาน้ำให้กิน คงกระพันทุกคน ถ้าเอาน้ำอาบให้ ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดไปได้เป็นอย่างดี หรืออธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ สุดแล้วแต่จะปรารถนา ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ก่อนจะทำทุกครั้ง ให้ระลึกถึงคุณพระ และหลวงปู่คง ข้อสำคัญที่สุด ต้องขอบารมีหลวงปู่คงทุกครั้ง พระคาถาธรรมราช อาจารย์ชุ่มชัยคีรีได้รับการถ่ายทอด จากดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คง วัดตาล ปรมาจารย์ขุนแผน ท่านได้มาประทับทรงประสิทธิ์ให้พร้อม กับสั่งให้เผยแผ่ให้ได้มากที่สุด เพราะต่อไปจะมีภัยมาก มนุษย์ก็จะใจดำขึ้น จะทำลายล้างกัน โดยไม่มีความละอายเลย ซึ่งอาจารย์ชุ่มก็ได้ทดสอบสวดดูก่อน เห็นว่าเป็นจริง ท่านจึงพิมพ์เผยแผ่พระคาถานี้หลายต่อหลายครั้ง ดังใบฝอยของท่าน ที่บรรยายพระคาถานี้ว่า พระคาถาพระธรรมราช เป็นธรรมราชา เป็นใหญ่กว่าธรรมทั้งปวง ท่องบุญเจริญภาวนาเป็นประจำ เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ท่องบุญเป็นประจำ เป็นที่รักเป็นที่เมตตาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญทุกประการ แม้แต่เทวดายังต้องการ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเสี่ยโกราชบุรี ศิษย์น้องอาจารย์กฤษณะ นับว่าเป็นจอมขมังเวทท่านหนึ่ง เพื่อนสนิทจึงตั้งฉายาว่า หมอผีแห่งราชบุรี มีอยู่ช่วงหนึ่ง เสี่ยโกฟิตจัด สวดพระธรรมราชามาก ก็รู้สึกว่า การงานทุกอย่างราบรื่นดี แต่อยู่ๆก็เกิดปวดหลัง โดยไม่ทราบสาเหตุ กินยาก็แล้ว 3 วันยังไม่ดีขึ้นเลย เสี่ยโกจึงคิดว่า ไม่น่าจะเป็นการปวดหลังธรรมดา จึงโทรไปปรึกษากับอาจารย์กฤษณะ ขอให้อาจารย์ช่วยตรวจดูให้หน่อย อาจารย์กฤษณะก็ได้เพ่งจิตไปตรวจดู พบเห็นพระภูมิมายืนอยู่หลังเสี่ยโก แล้วเห็นพระภูมิเอื้อมมือเข้าไปบีบกระดูกสันหลังของเสี่ยโก อาจารย์กฤษณะจึงเพ่งจิตถามท่านว่า เรื่องอะไรหรือครับ ถ้าเขาล่วงเกินอะไร ผมจะบอกเขาให้ พระภูมิบอก เปล่าเลย มันไม่ได้ล่วงเกินอะไร แต่มันสวดพระธรรมราช แล้วมันก็แผ่เมตตาให้หมดเลย แต่มันไม่ให้กู อาจารย์กฤษณะจึงบอกท่านว่า งั้นท่านปล่อยมันก่อนเถอะ แล้วผมเดี๋ยวจะบอกให้มันแผ่เมตตาให้ท่านด้วย พระภูมิก็ยอมปล่อย และถอยหายไป อาจารย์กฤษณะจึงบอกเล่าให้เสี่ยโกฟัง พร้อมกับสั่งว่า แผ่เมตตาทุกครั้ง จะลืมแผ่ให้พระภูมิที่บ้านด้วย จึงนับเป็นความรู้ใหม่ แม้พระภูมิเทวดา ยังอยากได้บุญจากการสวดพระคาถาพระธรรมราช ฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย หมั่นภาวนาเป็นบุญเป็นกุศล เป็นพลังทิพย์อำนาจ ให้มนุษย์โลกหลงเทวดารัก ภูตผีปีศาจเกรงกลัว อธิษฐานเป็นอะไรก็ได้ มีอานุภาพครอบฟ้าครอบจักรวาล ทุกครั้งก่อนสวด ให้จุดธูป3 ดอกบอกกล่าว ขอพรบารมี ให้หลวงปู่คง ขอให้ท่านประสิทธิ์ประสาท พระคาถาให้ใช้ และมีความสำเร็จโดยไว สาธุ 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 น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ